สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาดูวิธีการสร้าง line voom เพื่อใช้ลงคลิปวิดีโอต่างๆ สามารถลงได้ทั้งคลิปสั้นและคลิปยาว และถ้าเรามีผู้ติดตามและยอดการดูวิดีโอผ่านเกณฑ์ที่ทาง line voom กำหนด เราก็สามารถสร้างรายได้จาก line voom ได้อีกด้วย วิธีการสมัครสร้างบัญชี line voom ให้เปิดแอป Line แตะไปที่ line voom แตะตรงโปรไฟล์ที่อยู่มุมขวาบน จากนั้นแตะสร้างบัญชีทางการ ในหน้านี้จะมีให้เราเลือกว่าต้องการสร้างบัญชีทางการ หรือเชื่อมต่อด้วยบัญชีทางการที่มีอยู่แล้ว ส่วนตัวผมเองยังไม่มีบัญชีทางการ ให้แตะสร้างบัญชีทางการ จากนั้นให้เริ่มสร้างบัญชี ในขั้นตอนแรกให้ใส่รูปโปรไฟล์ หรือจะใส่ภายหลังก็ได้ ถัดมาตั้งชื่อบัญชีทางการ โดยชื่อจะต้องไม่เกิน 20 ตัวอักษร ถัดไปเลือกประเภทบัญชี จะมีเป็นประเภทบัญชีหลักและประเภทบัญชีย่อย ถัดไปข้อสุดท้ายให้เลือกประเทศที่ตั้งบริษัท ตรงนี้เราก็เลือกเป็นประเทศไทย เสร็จแล้วแตะสร้างบัญชี จะขึ้นหน้าข้อตกลงเกี่ยวกับการใช้ข้อมูล แนะนำให้เพื่อนๆอ่านทำความเข้าใจในแต่ละหัวข้อก่อนนะครับ เสร็จแล้วกดยอมรับ ตอนนี้เราก็จะได้ line voom เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ การใช้งานเบื้องต้น วิธีการอัปโหลดคลิปวิดีโอหรือรูปภาพ ให้แตะไปที่รูปเครื่องหมายบวก แล้วแตะเลือกไอคอนรูปภาพหรือวิดีโอ จากนั้นเลือกรูปภาพหรือวิดีโอที่เราจัดเก็บไว้ในตัวเครื่อง ขั้นตอนนี้ก็จะเหมือนกับการอัปโหลดคลิปลงในช่อง TikTok หรืออัพคลิปลงใน Reels ในแอปสีฟ้า เมื่อเลือกรูปภาพและวิดีโอได้แล้ว เราก็ทำการตั้งชื่อ หรือใส่แคปชั่น แฮชแท็กต่างๆ ก่อนที่เราจะกดเผยแพร่ เราสามารถตั้งเวลาโพสต์คลิปได้ หรือจะเลือกบันทึกเป็นฉบับร่างก่อนก็ได้ แต่ถ้าไม่อยากตั้งเวลาโพสต์หรือให้แตะเมนูเผยแพร่ได้เลย คลิปหรือรูปภาพก็จะถูกอัพลงใน line voom เป็นที่เรียบร้อย ตรงสัญลักษณ์กราฟ ตรงนี้ไว้ดูข้อมูลหลังบ้าน และสถิติต่างๆ ของคลิปวิดีโอที่เราอัปโหลด และสุดท้ายในหน้าหลักของ line voom เราต้องการคัดลอกลิงก์ไปโปรโมทในช่องทางต่างๆ ให้แตะไปที่ไอคอนฟันเฟืองตรงหน้าหลักของ line voom แตะเลือกคัดลอกลิงก์ แล้วนำไปโปรโมทตามช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆ สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการสร้างรายได้จาก line voom ช่องของเราจะต้องมีผู้ติดตามอย่างน้อย 300 คนขึ้นไป และมียอดรับชมวิดีโออย่างน้อย 30 ชั่วโมงขึ้นไป จึงจะสามารถสร้างรายได้จาก line voom ได้ ซึ่งถ้าในอนาคต line voom ของผมผ่านกฎสร้างรายได้ได้แล้ว ผมจะทำคลิปสอนการเปิดสร้างรายได้ให้เพื่อนๆทุกคนได้รับชมนะครับ วันนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ